สวัสดีค่ะทุกๆคน Nui Davis นะคะ วันนี้นุ้ยจะพาทุกๆคนนะคะมาดูรถขนของที่นุ้ยกับสามีนะคะ เช่าเพื่อที่จะขนของจากรัฐเท็กซัสนะคะ ย้ายมาที่บ้านใหม่อีกรัฐหนึ่งนะคะที่อเมริกานะคะ รถที่เห็นอยู่นี้นะคะก็จะเป็นรถบรรทุกขนาดใหญ่นะคะนี่ค่ะ ของ U-Haul ค่ะ สำหรับอัตราค่าบริการนะคะก็จะขึ้นอยู่กับ เอ่อเรื่องของขนาดของรถที่เราเช่ามานะคะ ที่นุ้ยเช่ามาเนี่ยก็จะอยู่ที่ราคานะคะ หนึ่งพันดอลลาร์สหรัฐประมาณนี้นะห้าวันนะคะเขาก็จะมีสัญญาให้ทำนะคะก็ห้าวันนี้เนี่ยเราก็จ่ายประมาณ หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐนะคะส่วนน้ำมันเนี่ยเราก็ต้องเติมให้เขานะคะ เขาก็จะมีบอกนะคะว่าให้เติมกี่เปอร์เซ็นต์ของไมล์นะคะที่เขาเคยเติมเอาไว้ เราก็ต้องเติมน้ำมันให้เขานะคะ ถ้าหากว่าเราคืนรถนะคะภาย ภายในระยะเวลาที่เขากำหนดห้าวันนี้ก็คือไม่ต้องเสียเพิ่มเนาะก็จ่าย ประมาณนี้นะคะยังไงเนี่ยถ้าใครสนใจก็ต้องลองสอบถามกับทางบริษัทเขาดูนะคะเพราะว่ามันมีหลากหลาย ขนาด ให้เราเลือกนะคะมันก็จะมีขนาดเอ่อเล็กกลางใหญ่นะคะก็มีรถกระบะด้วยเนาะมีรถตู้แล้วก็มีรถบรรทุก อันนี้เนี่ยสามีนุ้ยก็เป็นคนขับนะคะซึ่งขนาดใหญ่มากแล้วข้างหลังนะคะสามีนุ้ยเนี่ยก็ มีการเชื่อมต่อที่จะขนรถยนต์ส่วนตัวเนี่ยมาด้วยนะคะก็คือเราต้องต่อ ต่อทางนี้นะคะเพื่อที่จะ มี มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่ที่ลากนะคะที่ลากแล้วก็ลากรถยนต์มาด้วยเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าใครอยู่อเมริกาสนใจก็ต้องลองสอบถาม U-Haul ดูนะคะ สำหรับค่าเช่านะคะที่ห้องเก็บของขนาดเล็กของเรานะคะจะอยู่ที่ราวๆประมาณเก้าสิบห้าดอลลาร์ต่อหนึ่งเดือนนะคะซึ่งเอ่อ เราเช่ารถที่นุ้ยให้ดูเมื่อกี้นะคะคือเราเช่ารถแล้วก็เราก็จะได้ห้องเก็บของในราคาที่เป็นราคาถูกนะคะหนึ่งเดือนเนาะเราก็เลยต้องรีบขนของออกเนาะเดี๋ยวเราไปขนของกันนะคะ ไป ไปค่ะเดี๋ยวไปขนของกันนะคะเอาที่ นุ้ยกับสามีก็เอารถนะคะมาคนละคันนะที่เข็น นี่นะคะก็จะเป็นห้องเก็บของนะคะ อันนี้ห้องเก็บของขนาดเล็กนะคะ ในราคา เก้าสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าเกือบประมาณ สามพัน บาทต่อเดือนนะคะ